เดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับเครื่อง ARC สามร้อย ดี
ค่ะ
ยี่ห้อ Mach Welding ใช่ไหมครับพี่
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เครื่องนี้คือต่อไฟมีไฟกี่เฟสนะครับ
ก็เครื่องนี้นะคะจะใช้ไฟได้สองระบบนะคะก็คือเป็นไฟ
อ่าสองระบบ อ๋อ
สองร้อยยี่สิบ นะคะ ต่อเข้าไปได้เลยกับไฟ
ครับผม
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
ก็ใช้แค่สองเส้นเหมือนเดิม
สองเส้นเหมือนเดิม
อ่าฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองต่อเป็น
ครับผม
สองร้อยยี่สิบ ให้ดูก่อน
อ่า
เดี๋ยวลุกขึ้นเปิดเครื่องค่ะ
เปิดนะครับ โอเค ปึ๊บ
อ่า ก็คือมันทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ปกติเลย
ใช่ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ลองต่อ สามร้อย ให้ดูด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าผมปิดแล้ว ไฟ สามร้อย ก็คือปล่อยกาวไว้เหมือนเดิมถูกไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็คือต่อแค่สองเส้น
อืม
ก็คือกาวต้องลงแค่กาวเท่านั้น
โอเคครับ โอเค
นี่นะคะ
โอเค ก็คือ
ก็ อันนี้ก็เป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ แล้ว
อืม
แต่ใช้แค่สองเฟสเท่านั้นไม่ใช้สามเฟส
เหมือนเดิม
แต่คือใช้ต่อสายไฟเขาแค่สองเส้น
ก็คือไม่ว่าจะ
ก็
สองร้อยยี่สิบ หรือ สามร้อย ก็คือ สอง เส้น
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค ก็มีแค่นี้ ถูกไหมครับ
อ่า ก็ทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนต่อ สองร้อยยี่สิบ
อืม
เลย
อ่า งั้น เดี๋ยวให้น้องไปเชื่อมให้ดูดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
ก็จะสังเกตได้ว่านี่เราปรับไฟไว้ที่ เจ็ดสิบ นะคะ ก็คลิปแอมก็จะขึ้น แปดสิบ กว่า แล้วก็เดี๋ยวเราลองปรับไฟไปร้อยหนึ่งนะคะ อ่า คลิปแอมก็จะขึ้นร้อยกว่า อย่างนี้นะคะ ก็เหล็กที่เชื่อมเนี่ยก็จะประมาณ ห้า มิลนะคะ แล้วก็ใช้ลวด สองจุดหก แล้วก็แนวที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราลองปิดเครื่องนะคะ จะดูภายในของเครื่อง
อ่า
อ่า
โอเคครับ
ค่ะ
เปิดเลยนะครับ
อ่า รอไฟดับแป๊บเลย
โอเคครับผม
อ่าเปิดได้เลยค่ะ
อ่า
ก็ภายในของเครื่องนะคะ ก็จะมี อ่า ตัวแปลงไฟ อ่า ตัวคาปานะคะ เป็นตัวกรองไฟเนี่ย ชุดหนึ่ง หกตัว แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวกรองไฟขาออกจริงๆ ก็คือกรองไฟตัวท้ายเนี่ย ตัวพิเศษ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ ก็จะกรองไฟได้เยอะกว่าตัวนี้ ก็จะมีชุด ไอ จี บี ที นะคะ เป็นบอร์ดของมันเลยโดยเฉพาะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเราก็จะสามารถเปลี่ยนแค่ชุดบอร์ดมันได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนอื่น เพราะว่าในตัวของมันเนี่ยก็จะแยกสัดส่วน มีชุดไฟ แล้วก็มีแผง control มีแผง ไอ จี บี ที แล้วก็ จะมีตัวบิด ตัวบิดพิเศษนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปลงไฟได้ทั้ง สามร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็จะแยกแยกส่วนออกจากกัน จะทำให้มัน เวลาซ่อมแซมหรือว่า ส่วนไหนเสียนะก็จะสามารถเปลี่ยนได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีคอยลูกใหญ่นะคะ ที่เครื่องส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี เพราะว่า ตัวนี้ก็จะเป็นคอยสำหรับ กรองกระแสอีกทีหนึ่งขาออกหน้าตู้
ครับพี่
ค่ะก็ ภายในเครื่องก็มีประมาณนี้นะคะ
อ๋อคือถ้าเกิด เหล็กอะที่เราจะเชื่อมนี่คือมันต้องหนาไม่เกินกี่มิลถึงจะดีครับพี่
ก็จริงๆแล้วมันควรจะหนาประมาณหกมิลนะคะ ประมาณหกมิล
อ๋อก็คือไม่เกินนี้หรือว่าไงอ๋อ
อ่าฮะแต่ถ้า ใช่แต่ถ้าเกิดมันหนากว่านี้เราก็อ่า บากลงไปก็ได้ ให้มันบางให้มันให้มันซึมลึกลงไปได้อีก แล้วก็เชื่อมทับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
สักสองสองรอบ มันก็ทำให้อ่าชิ้นงานเกาะแน่นมากขึ้น ถ้าเกิดสำหรับชิ้นงานหนาๆนะคะ
ครับผมงั้นก็ไม่มีอะไรงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ